คนเจียมตัวก็ได้แต่เจียมใจ งอกเจียมทำใจ <laughs> งอกเจียมฮะ เริ่มเริ่มแสดงอาการ ว่าตัวเองนี่ ใกล้แพ้แล้ว เริ่มถอดใจแล้ว นะครับ งอกเจียมศาสดาของไอ้พวกสามกีบ อาจารย์ใหญ่ของไอ้พวกสามกีบครับ นะ อ่า เขาเรียกว่า ออกมาโพสต์ครับ ไอ้งอกเจียมออกมาโพสต์บอกเฮ้ยเราไม่พร้อมอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือตอนนี้เราไม่พร้อมที่จะไปสู้กับเขาเลยว่ะ มวลชนก็ไม่เอาด้วย มวลชนก็ไม่เยอะแยะมากมายที่จะทำอะไรได้ทั้งนั้น ตอนนี้เรา แพ้ทุกทางเลยว่ะประมาณนั้นนะครับ นะ เอาละสิฮะจนบัญชาคามินก็ทำการ์ตูนออกมาล้อเลียนว่าอ้าวทำไมอาจารย์เทผมอย่างนั้นล่ะครับไอ้เพนกวินนั่งอยู่ในคุกแล้วก็มีโพสต์ไอ้งอกเจียมอยู่ <laughs> เนี่ยนะฮะเออนะก็ตลกดีนะครับบอกอ้าวแพนกวินกูลูกศิษย์กูติดคุกแล้วกูถอดใจดีกว่า <laughs> ต่อไปนี้ประกันยากแล้ว นะฮะแถมยังมีออกมาตัดพ้ออีกว่า เอ๊ะทำไมพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยวะเจ๊หน่อยก็เท นะใครก็เทกูหมดเลยเอาไงดีวะเนี่ย <laughs> นะครับ <coughs> แต่มันจะไปสนอะไรมันอยู่เมืองนอกใช่ไหมมันก็ปั่นประสาทลูกศิษย์ลูกหามันเนี่ย <coughs> โดยเฉพาะศิษย์เอกปิยบุตรมันเนี่ย นะครับ มันฉลาดจริงๆนะปิยบุตรเพื่อนคนอื่นเขาโดนหนึ่งหนึ่งสองหมดแต่ตัวตัวมันเองนี่ไม่โดนนะ เออไม่เท่าเทียมกันเลยนะ นะตัวมันรอดอยู่คนเดียวนะครับ ไม่สังเกตบ้างเหรอทำไม ที่ว่ากฎหมายกฎหมายอะไรนะนิติกรรมสงครามนิติกรรมสงครามน่ะ ทำไมเขาใช้กับทุกคนยกเว้นปิยบุตรว่า เออทำไมมันเอาตัวรอดเก่งจังวะถ้านิติกรรมสงครามจริงเขาคงต้องเล่นไอ้ปิยบุตรก่อนคนแรกแล้วหนึ่งหนึ่งสองน่ะ จริงไหม ถ้าเขาจะกลั่นแกล้งน่ะถ้าเขาจะอะไรอ่ะถ้าเขาจะทำสงครามอ่ะเขาไม่ยัดหนึ่งหนึ่งสองให้ปิยบุตรไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหม นะฮะ ไอ้ปิยบุตรนี่รอดอยู่คนเดียวเลย คนอื่นนี่โดนเอาโดนเอาไอ้แพนกวินไอ้ลุงไอ้อะไรนี่โดนเอาไอ้ธนาธรก็โดนไอ้หลานธนาธรก็โดน นะ เออนะครับ ตกลงมันนิติกรรมสงครามหรือนิติกรรมหลอกพวกเดียวกันเอง หลอกพวกเดียวกันให้โดนกันเอง นะครับ นะ นี่นะฮะมาถึงทางตันทางอวสานแล้ว นะขนาดอะไรวะไอ้ไอ้จตุพรอ่ะ ยังออกมาบอกเลยว่าเอ้ยวันที่ยี่สิบนี้จะมีกลิ่นโลหิตได้กลิ่นโลหิตนะจะออกพาคนมาตายอีกแล้ว ก็เก่งแต่โพสต์เก่งแต่อะไรไม่ไม่ไม่มานำเอง ไอ้จุตพรมันยังไม่มานำเองเลยมันยังเย้ยวเย้ยวอยู่หลังคีย์บอร์ดอ่ะ ก็คิดดูเอาละกันนะครับ ก็ปล่อยให้เด็กๆมานำปล่อยให้ลูกกระจอกมานำปล่อยให้แกนตามโง่ๆมา นำเป็นไง หัวล้างข้างแตกกันหายโง่วะยัง นะคนฉลาดแกนนำฉลาดฉลาดเขาไม่ลงมานำเองกันหรอกครับ นะเห็นไหมอิปยบุตรมาไหมล่ะ ไอช่อมาไหม มีใครมาสักคนไหม ไม่มี มีแต่หลอกให้ไอ้ไม้ไอ้อะไรมานำแทนไอ้ครูใหญ่เดือดดาดาน่ะนะ มีแต่ให้แกนนำกระเลวกระลาดกระลอกกระแลกระดับกระจอกกระจ๋อยอะมานำ แล้วเป็นไงไอ้ไม้ไอ้เมยเป็นไง ก็จ่อติดคุกตอนเข้าไปรดน้ำ ที่ศาลหลักเมืองไอ้ไม้ไอ้ลุงยังไม่ไปเลยคิดดูเอาละกัน นะปล่อยให้ครูใหญ่กองกองแกงแกงไป นะ เออ ก็ยังจะไปอีกเนาะวันที่ยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวไอ้ลุงก็ไม่ได้ไปแล้วไอ้ลุงไอ้ลุงอดไปแล้วเดี๋ยวมันเข้าคุกก่อนวันที่สิบเจ็ดเนี่ย นะ ใครไปก็เตรียมตัวตายได้เลยครับเขาจะสังเวยแน่นอนรุนแรงแน่นอนไอ้มีไปไอ้ก็แต่มีไอ้พวกกาดวีโวนั่นแหละที่ไปก่อความรุนวายก่อความรุนแรงต้องการยั่วยุต้องการปะทะ นะ ต่อไปนี้ก็เป็นเพียงเบี้ยล่างหมากเบี้ยล่าง นะครับ นะเขาเดินเกมแรงแล้วตอนนี้ นะพวก hardcore แกนนำ hardcore นะใครอยากไปก็ไปนะครับตามสบายฮะไปกินตีนคอมแบทเอาให้เต็มที่ฮะ <laughs> นะ นะอีนางงามอะไรอะไปให้หมดเลยนะ
ลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก
สีพันวาภูเก็ตสีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ทห้าดาวโรงแรมของคนมีระดับรีสอร์ท ของคนรักสถาบันสีพันวาสีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆสีพันวาภูเก็ตเท่านั้น